ภารกิจคือต้องทำงานร่วมกันเพื่อต่อสู้ให้ได้ประชาธิปไตยตรงนี้สำคัญกว่าไม่ใช่ว่าด่าประวิตรแล้วได้ประชาธิปไตยมันต้องเลือกว่าจะด่าใครไม่ใช่ด่าประวิตรด่าธรรมนัสปุ๊บได้ประชาธิปไตยต้องใจเย็นๆต้องมียุทธศาสตร์จะเดินอะไรเนี่ยอย่าใจร้อน
พรรคฝ่ายค้านนะครับได้ยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจไม่มีชื่อของพลเอกประวิตรกับร้อยเอกธรรมนัสอย่างเงี้ยครับก็เลยมีนักการเมืองจากบางพรรคกองเชียร์จากนักการเมืองจากบางพรรคเนี่ยครับก็เหมือนไปทวิตแล้วก็ตั้ง status กันพรรคเพื่อไทยมีดีลหรือเปล่าพี่โทนี่มีดีลอะไรหรือเปล่าอย่างเงี้ยครับผมก็เลยอยากจะสอบถามทางพี่โทนี่ครับว่าคิดเห็นยังไงบ้างครับเวลามีเหตุการณ์ทางการเมืองที่ เกิดเรื่องอะไรพวกนี้เกิดเกิดขึ้นมาก็จะมักจะบอกว่าพี่โทนี่พี่โทนี่มีดีลนะอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ก็ ไม่มีอะไรหรอกครับใจร้อน คือไม่ได้ดังใจหงุดหงิดเป็นเรื่องธรรมดาการเมืองเนี่ยใจร้อนไม่ได้นะต้องมียุทธศาสตร์ถามว่ายุทธศาสตร์คืออะไรถ้าจะด่าให้มันเนี่ยมันด่าได้ทุกคนนะแล้วด่าเวลาไหนก็ได้แต่ลงคะแนนเนี่ยก็แพ้เขาอยู่ดีเพราะฉะนั้นเราต้องคิดว่าจะด่ายังไงให้ลงคะแนนแล้วชนะครม.สามสิบหกคนถ้าเราจะใส่ซับสามสิบหกคนคนดูที่บ้านก็เบื่อการนั่งฟังก็ไม่มีสมาธิถามว่าประวิตรวันนี้มีหน้าที่ทำอะไรเป็นรองนายกงานเมื่อค่อยมีการอภิปรายในส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องปัจจุบันการจะใช้อดีตได้แต่ไม่มีน้ำหนักต้องดูปัจจุบันนี้มันเรื่องของโควิดเป็นเรื่องของความล้มเหลวในการบริหารงานเป็นเรื่องของพฤติกรรมอันก่อการ สงสัยว่าได้จะมีการทุจริตบางอย่างก็มีหลักฐานบางอย่างไม่มีหลักฐานแต่ส่วนใหญ่แล้วมีหลักฐานเพราะฉะนั้นเนี่ยการจะอภิปรายใครควรจะต้องมีหลักฐานอย่างน้อยๆก็มีข้อมูลที่ชัดเจนที่จะไปว่าเขาวันนี้เนี่ยร่วมฝ่ายค้านก็คงทำงานร่วมกันก็ต้องมีการเอามาแสดงกันว่ามีหลักฐานอะไรไหมใครอยากทำอะไรยังไงต้องใจเย็นๆครับพรรคก้าวไกลถ้าจะคิดทำงานร่วมกันเพื่อได้มาเพื่อซึ่งประชาธิปไตยแล้วอย่าใจร้อนถ้าใจร้อนก่อนประชาธิปไตยไม่ทันมาทะเลาะกันก่อนภารกิจคือต้องทำงานร่วมกันเพื่อต่อสู้ให้ได้ประชาธิปไตยตรงนี้สำคัญกว่าไม่ใช่ว่าด่าประวิตรแล้วได้ประชาธิปไตยมันต้องเลือกว่าจะด่าใครไม่ใช่ด่าประวิตรด่าธรรมนัสปุ๊บได้ประชาธิปไตยต้องใจเย็นๆต้องมียุทธศาสตร์จะเดินอะไรเนี่ยอย่าใจร้อนอย่างว่าเนี่ย พรรคเพื่อไทยเป็นวัดเป็นพรรคพรรคที่เก่าแก่เก่ากว่ายี่สิบกว่าปี พรรคก้าวไกลเพิ่งไม่นานนี้เองเพราะฉะนั้นเนี่ย culture มันก็อาจจะต่างกันบ้างแต่ในที่สุดเราสองคนต้องทำงานร่วมกัน เพื่อ มุ่งเป้าหมายที่ประชาธิปไตยอย่าทะเลาะกันนะเป็นเด็กไม่ได้โตแล้ว
อืม อืมครับ